สวัสดีครับ ร้าน Alcodetec ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์รุ่น 8070 นะครับ ตัวเครื่องเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีครับ ใช้แบตเตอรี่ 3A 3 ก้อนใส่ด้านหลังครับ เป็นชนิดใช้หลอดเป่านะครับ เป่าเข้าด้านบนเครื่องครับ มีปุ่มการใช้งาน 3 ปุ่มครับ เราจะมาเปิดเครื่องดูนะครับ ก็กดปุ่มเปิดเครื่องตรงกลางครับ โอเค เครื่องจะเข้าสู่หน้าจอพร้อมใช้งานครับ มีเมนูกับ test ครับ เดี๋ยวผมจะทำการตั้งค่าให้ดูก่อนนะครับ เราเข้าไปที่เมนู Param ครับ Unit Setting แนะนำให้ตั้งเป็นมิลลิกรัมต่อ 100 มิลลิลิตรครับ Alarm Setting ตั้งไว้ที่ 50 ครับ Blow Sensitive ไม่ต้องไปตั้งนะครับ อันนี้ปกติ Standard ไว้ที่ 3 ครับ Information เวอร์ชันเครื่องเฉยๆครับ Data หน่วยความจำเครื่องครับ อันนี้ยังไม่มีหน่วยความจำนะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ครับ วิธีการใช้งานครับ เรากดปุ่มทางขวาครับ จะมีคำว่า Test นะครับปึ๊บ เครื่องนับถอยหลัง 5 วินาที สามารถเป่าได้เลยครับ อันนี้เป่าได้เลยครับ วิธีเป่า เป่าจนสเกลทางขวาสีเขียววิ่งขึ้นจนสุดนะครับ เรียบร้อยครับ แสดงผลครับ ก็ถ้าจะเป่าต่อเนื่องกดปุ่มทางขวาครับ Again เหมือนเดิมครับ ค่อนข้างไวครับ เป็นเซ็นเซอร์เซลล์ไฟฟ้าเคมี เป่าต่อได้เลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เป่าต่อเนื่องรัวๆใช้ง่ายครับสำหรับรุ่น 8070 โมเดลตัวนี้นะครับ Alcodetec ขอฝากไว้ด้วยครับ